สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน 2 กระบอกนี้นะครับ Desert Eagle กับก๊อก18 นะครับ อันนี้ก๊อก17 นะครับ อันนี้คือก๊อก18 นะครับ ซึ่งมันยิงได้รัวนะ มันจะมีโหมด semi auto กับโหมดธรรมดานะครับ ซึ่งแบบประมาณโหมด burst อะ มันจะมีโหมด semi auto กับ semi auto กับโหมด burst นะครับผม แล้วก็ไอ้ปืนเนี่ยเหมือนมันจะปรับแต่งให้ยิงแค่ได้แค่โหมด burst นะครับ มันไม่สามารถ semi auto ได้นะ ถ้าไม่ใช่คลาสปืนกลจะไม่สามารถทำได้นะครับนะ โอเค งั้นสรุปเราเอาปืนนี้นะผม อันนี้ก่อนนะ
Move in.
นี่ครับก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ก็ตามชื่อก๊อก18นะครับ มันรัว นั่นเองนะผม ก๊อก18ข้อดีของมันคือมันรัวครับผมนะ เราก็จะมากำจัดศัตรูนะครับ เราจะยิงมันให้ระเบิดกัน ผมอาจจะขอตายสักครั้งหนึ่งนะ เพื่อรีเลือดนะครับ เพราะเมื่อกี้ผม กำลังดูแบตอยู่ แล้วก็โดนยิง ตอนช่วงที่ไม่อัดไปเมื่อกี้ผมกำลังดูแบตของผมอยู่ ว่าเท่าไหร่นะผม
Move quickly and clear the area.
นะคุณเห็นนะปืนนี้มันเป็นปืนที่โหดมากๆนะผม
DOA.
เนี่ยนะผมนะ
Ready.
ก็ไม่โหดเท่าไหร่นี่ครับ โหคนพี่แอบในห้องเลยเหรอ แล้วแค่ยิงหัวเขาเป็นหลักแค่นั้นก็จบนะครับยิง ให้หมวกมันหลุดแล้วก็ให้ตัวนี้ตายนั่นเองนะครับผม ฮะ ก็จะมารีวิว Desert Eagle ต่อนั่นเองนะครับ แต่ละคนที่รู้นะครับก็คงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็คือ ไอ้ปืนนี้นะครับมันเป็นปืนที่แรงในระดับที่ว่าแรงมากๆครับผม
Clear the area. Be careful.
แบบเจาะทะลวง สูงมากครับแต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่า ปืนนี้เนี่ยมันจะ มีแรงดีดที่มหาศาลนะผม แรงถีบเหมือนกับพวกปืนกลไม่ก็ปืนไรเฟิลจู่โจมอะไรประมาณนั้นครับ ไรเฟิลจู่โจมยังแรงดียังแรงถีบน้อยกว่าเลยผมพูดเลย มันสามารถทำให้มือคนหนึ่งนี่จาก ต่อให้คนถือเป็นนี่ก็มือขึ้นประมาณนี้แหละครับถ้าคนถือเป็นมือก็จะประมาณนี้
Nice work, team.
ซึ่งปืนนี้มันจะโหดมากขนาดที่ว่ายิงนัดเดียวตายนะผม
Move in. Suspects are armed.
เนี่ยนัดเดียวตายยังไงคุณดูนะเห็นไหม นัดเดียวตายนะครับซึ่งแม่งโกงมากๆครับผม พูดแค่นั้นเลยนะโกงมาก ยิงตัวก็ได้ครับไม่ต้องยิงหัว นี่ครับเห็นไหม3 นัดนอนนะครับผม
Suspect DOA.
โหดมากนะไอ้ปืนนี้ ผมจะดูความเดี๋ยวผมจะโชว์ความโหดของมันด้วยการฆ่าบอสด้วยปืนนี้นะครับผม
Okay, let's go.
มันจะกันได้นะครับแค่เฉพาะตอนใส่เกราะเท่านั้นนะ นี่ครับผมนอนอย่างที่คุณเห็นเลย นี่ขนาดด่านเก่าที่ผมเคยใช้ปืนพกกากๆก็ตายไปเนี่ย ยังโหดอะปืนเนี้ย 6 นัดเท่านั้นนะผม
Area cleared.
ปืนนี้มันมี7 นัดนะ เดี๋ยวมาฆ่าบอสกันเลยนะครับผม
Make entry and clear.
นี่นะผมมันโหดมากนะ
Nice work, team.
ปืนนี้ ก็สำหรับคลิปรีวิวปืนพกนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะ spoil คลิปหน้าไว้นะผมก็คือผมจะมารีวิวคลาสปืนกลนะไอพวกปืนกลพวกนี้ ที่เหลือนะครับ นอกจาก MP5 ที่ผมรีวิวไปนะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้ครับผมนะ